สวัสดีครับ ผมเชฟหมูหมากาไก่ครับ สวัสดีครับ
ผมภูมิครับ หมูหมาเป็ดไก่ครับ
เฮ้ยอย่าเล่นเหมือนกูดิสวัสดีครับถามว่าผมมาทำอะไรวันนี้ครับ ก็ผมเห็นเชฟหมีครับแม่งเอาหาอะไรไม่รู้ครับในตู้เย็นมาใส่ครับโพสลง YouTube ดังครับคนรู้จักทั่วประเทศใช่ไหมครับ อยากทำบ้างครับแต่ผมไม่ทำกับข้าวหรอกครับมันกากเกินไปฮะ วันนี้ผมก็เลยเห็นนะครับเสื้อกาว ไม่รู้กลับบ้านไปจะถอดได้ไหมเนี่ย แม่งเป็นเสื้อกาวครับ
โฆษณาครับโฆษณา
ตาฟาร์มครับ
สนับสนุนโดยตาฟาร์มนะครับ
ตาฟาร์มครับ แล้ววันนี้ครับผมก็เลยมาถ่ายทำรายการแลบกากากครับเรามาดูกันนะครับว่าโต๊ะแลบของเรามีอะไรบ้างครับ เชิญครับเชิญ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เกลือครับลองชิมดูได้ครับเกลือเค็มครับ
อันนี้นะฮะ
อันนี้น้ำตาลครับน้ำตาลหวานครับ
มาม่ามาทำอะไรครับ
มาม่าครับแต่อาจจะสงสัยว่าผมจะเอามาทำทดลองเคมีหรือเปล่าถ่ายหน้าผมสิครับถ่ายหน้าผม อาจจะสงสัยนะครับว่ามาม่านี้เอามาทำอะไร มาม่านี้ไม่เกี่ยวกับการทดลองครับเผื่อหิวตอนทดลองครับ แล้วก็มีนี่ครับ โคครับไม่งั้นไม่ต้องคอแห้งครับ ที่โต๊ะแลบของผมครับ
นี่อะไรครับ
กล้วยตากครับมีคนซื้อมาฝาก
เหตุผลเดียวกับมาม่าป่ะครับ
ไม่ครับเอาซื้อมาฝากก็เลยโฆษณาให้เขาดูว่าเนี่ยยังมีญาติอยู่ครับไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว นี่ครับไม้กลองครับถามว่าเอามาอะไรเอามาเล่นมุกครับอะไรเล่นมุก <laughs> เล่นมุก นะเล่นมุกครับแล้วก็ต้องมี ดนตรีต่อจังหวะตะเกียบครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเอาใช้อะไรกับตะเกียบได้ แก้วน้ำและก็น้ำครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการเริ่มเข้าสู่แลบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมี professor นะครับศาสตราจารย์ที่เฉพาะทางด้านการทดลองเคมีในเรื่องที่ผมจะทำเนี่ยมาให้การทดลองให้ท่านผู้ชมดูครับ เต็มมุมครับ สวัสดีครับไม่ทราบว่าวันนี้คุณมาทำอะไรครับ
วันนี้ผมมาเป็นศาสตราจารย์ครับให้กับเชฟหมูหมากาไก่ครับ
ทำอะไรครับทำอะไร
ทำแลบกากากฮะผมก็ไม่รู้กันว่ามันคืออะไร
นี่คุณจะมุกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับเนี่ย
เราถึงห้องแลบ
ครับเชิญตรงนี้ กลางร่มมาเนี่ย
ร้อนฮะ แดดมันแรง
จะรีบตีไปไหนครับเนี่ยไปครับแล้วนี่อะไรเนี่ย
คุณเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
คนอื่นเขาห้อยพระ
แต่คุณ
ห้อยลำโพง
ขอบคุณครับ
ครับหลักคุณทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนะครับผมต้องแนะนำตัวก่อนนะครับ
ผม ศาสตราจารย์ Windows Professional XP Vita 2007 เอ้ย 2011 ชื่อ เกลูเซก
นามสกุลอะไรครับ
และอะโวคาโดครับ
ขอบคุณครับชื่อคุณนี้พร้อมที่จะเป็นนักเคมีเสมอนะครับ เอาแฉะด้วยนะแฉะ ขอบคุณครับ สำหรับการทดลองวันนี้ครับหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อแล้วก็จะคงจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรครับงั้นผมมีคำถามจะถาม professor ครับถามว่า
มาเลย
คำถามมีอยู่ว่า สมอะไรต้องใช้ลิ้น
ผมศักดิ์ศรีแล้วฮะ
ผิดครับ
สมพงษ์
ผิดครับ
สมเกียรติ
ผิดครับ
สมเกียรติผมว่าน่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ฮะ
สมหมาย
ไม่ใช่ครับ
สมใจ สมปอง
ไม่
สมศรีสมพงษ์มันซ้ำ
ซ้ำ
แล้วนะ กูไม่รู้
คำตอบที่ถูกต้องนะครับ สมที่ต้องใช้ลิ้น ได้แก่ สมดุล <laughs> ตอบไม่ถูกใช่ไหมครับสมดุลนะ ดีครับดี
ดีครับดีครับ
สำหรับการทดลองในวันนี้ครับเป็นการทดลองเกี่ยวกับสมดุลนะฮะอันดับแรกเราจะต้องรู้เรื่องทฤษฎีของสมดุลเคมีก่อนครับสมดุลสมดุลสมดุล คำตอบต่อไปนะครับเราจะให้ professor นะฮะเกลูเซกและอะโวคาโดนะครับอธิบายถึงทฤษฎีของสมดุลเบื้องต้นนะครับเริ่มเลยครับ
ครับมาทาดอร์ครับ รอคุณสิครับ นี่ครับ ถามว่าอะไรนะครับ
ทฤษฎีเบื้องต้นของสมดุลเป็นยังไงครับ
สมดุลเคมีคุณรู้ไหมครับคืออะไร
รู้ครับ
คืออะไรครับ
สมดุลครับ สมดุลเคมีครับผมรู้ครับมันเป็นปฏิกิริยาที่ต้องผันกลับได้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วมันมีอะไรบ้างครับ
แล้ว มันก็ต้องมีสารตั้งต้นและ ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เนี่ยจะกลับไปกลับมาครับจากสมการนี้ครับลบตึกออกฮะ เรามี A บวก B
2 ที
กำลัง B
กำลังบี
ไม่ใช่ครับอันนั้น A หาร B ครับ
อ๋อครับ
เห็นนะครับอันนี้เนี่ย จะเป็นสมการสมดุลนะครับเขาเรียกว่าเป็น ปฏิกิริยาที่ผันกลับได้นะครับหรือ reversible chain นะฮะ AB เป็นสารตั้งต้นครับปฏิกิริยาไปข้างหน้าเป็น
อะไรนะ
CD ครับแต่ CD เนี่ยสามารถ เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับเป็น AB ได้นะครับเนี่ยครับคือปฏิกิริยาไปกลับครับทำให้เกิดสมดุลเคมีครับซึ่งภาวะที่เกิดสมดุลเนี่ยอัตราการเกิดไปข้างหน้าต้องเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับครับซึ่ง ระบบนะครับของการเกิดสมดุลเนี่ยจะต้องเป็นระบบปิดก็คือไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลระหว่าง ระบบกับสิ่งแวดล้อมนะครับถูกไหมครับ
ถูกครับ โดยมีทั้งหมด 3 อย่างครับอันแรกคือเกิดการเปลี่ยนสถานะครับ สามารถเป็นสมดุลเคมีได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
การเกิดสารละลาย
ใช่ครับ
ก็สามารถเป็นสมดุลเคมีได้ แล้วก็การเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ
ปริยาเคมี
ปฏิกิริยาเคมีครับ
ดีครับนึกว่าคุณจะต้องไปโรงเรียนภาษาไทยใหม่ซะแล้วนะครับ แล้วทีนี้ครับเข้าสู่การทดลองของเราได้เลยนะครับเห็นไหมครับบนโต๊ะของเราเมื่อกี้ก็ เห็นไปแล้วครับ ครับผม มาครับ ในวันนี้ครับเรามีแก้วครับเราใช้แก้วใสๆครับน้ำ เกลือครับ น้ำตาล มาม่าไว้ประทังความหิวครับ หลอดครับเอาหลอดออกมาครับ เกี่ยวอะไรกับการทดลองครับ เราต้องใช้หลอดเจาะ ปึ๊บปึ๊บแล้วเทน้ำลงไปครับให้เต็มแก้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากการที่เมื่อกี้นะครับผมได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ
การเกิดสมดุล
สมดุล
โดยสารละลาย
ใช่ครับซึ่งการเกิดสารละลายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมดุลเคมีใช่ไหมครับซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการเกิดสารละลายเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ย การเกิดสารละลายเนี่ยจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วครับและพอช่วงเข้าใกล้จุดสมดุลเนี่ยการละลายจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆครับ และเมื่อเข้าสู่จุดสมดุลแล้วเนี่ย เมื่อเติมสารเข้าไปเนี่ยจะไม่สามารถละลายได้อีกต่อไปครับเกิดเป็นตะกอนออกมาครับนั่นแหละครับคือสารเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วครับเรามาเริ่มเลยนะครับเรามีน้ำครับเราจะทำยังไงให้เกิดสารละลายครับ คุณคงไม่โง่เอามาม่าไปละลายน้ำนะครับหรือคุณคงไม่เอากาวไปละลายน้ำนะดังนั้นเราจะเอาเกลือครับ เอาเกลือครับใส่เข้าไปครับ คนครับคุณภูมิครับช่วยคนครับคน ครับคน นาฬิกาตายฮะพอก่อนครับเห็นไหมครับ เกลือละลายหมดเลยนะครับใสครับ
ลองกินดูไหมครับ
อย่าเลยครับมันเค็มครับ ทีนี้ผม จะใส่เกลือลงไปอีกครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อน จะเห็นได้นะครับ ที่ก้นแก้วนะฮะยังเป็นเกลืออยู่นะครับคือมันจะละลายช้ายิ่งขึ้นครับเห็นไหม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 ครับ เห็นไหมครับเราต้อง ทำการคนไปเรื่อยๆนะครับคืออัตราการละลาย
มันช้าลงนะครับ มันคือเรื่องสมดุลนั่นเองนะครับเพราะช่วงแรกๆเนี่ยสมดุลจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าการละลายเนี่ยคนไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับผมต้องคนยิ่งขึ้นนะมันถึงจะละลายหมดนะครับอะไรก็ว่าคนยิ่งขึ้นนะครับคนครับ
เห็นไหมครับก็ยังละลายได้อีกนะครับแต่ใช้เวลานานครับแต่
ทำไมมันไม่ใสแล้วครับดร
จากเห็นนะครับ จากการที่เราเห็นเนี่ยเห็นนะเกลือเนี่ยเริ่มไม่ละลายแล้วนะครับถ้าทิ้งไว้อีกสักพักเนี่ยเกลือเนี่ยจะตกตะกอนครับแสดงว่ามัน
ถึงจุดสมดุลแล้วครับ
ถึงจุดสมดุลแล้วครับเพราะว่ามันไม่สามารถละลายต่อไปอีกได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราจะ ดูไปเรื่อยๆครับว่ามันจะตกตะกอนออกมาหรือเปล่า ตอนนี้นะครับเราก็คนไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นว่ายิ่งคนนานๆครับต้องคนนานมันถึงจะละลายครับเห็นไหมครับอันนี้ละลายแล้วเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับเพิ่มลงไปครับเพิ่มลงไปเพิ่มไปจนกว่ามันจะดูนะครับว่าเมื่อไหร่มันถึงจะเกิดตะกอนเมื่อนั้นแหละครับแสดงว่ามันเข้าสู่จุดสมดุลแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใส่เข้าไปเลยฮะใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยครับ
ให้มันอิ่มตัวฮะ
โอ
ระวัง
้
อิ่มตัวครับอิ่มตัว
หกฮะ
ไม่ได้กลัวเลยฮะ ได้ว่านะครับตอนนี้ยิ่งคนเท่าไหร่เนี่ยก็ ไม่ละลายแล้วนะครับผมคนตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ละลายแล้วครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่ จุด
สมดุล
สมดุลแล้วนะครับเพราะว่าสารเนี่ยไม่สามารถละลายต่อไปได้นะครับนี่คือจุดสมดุลของสารละลายครับเห็นนะฮะ เห็นนะครับจะเห็นเป็นตะกอนของเกลือนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะกล้อง ครับ เป็นเกลืออยู่ข้างล่างนะครับลองดูนะฮะข้างล่างนี้จะเป็น เกลือนะครับ เห็นไหมครับ
นี่คืออิ่มตัวแล้ว
อิ่มตัวแล้วนะครับคือไม่สามารถละลายเพิ่มต่อไปได้ครับจะเห็นได้ว่าตอนช่วงแรกๆของสารละลายเนี่ยแค่ผมใส่เกลือลงไปปั๊บ
ละลายหมดฮะ
ไม่เหลืออะไรเลยฮะแต่พอหลังๆเนี่ยผมใส่เข้าไปปั๊บ ก็ต้องคนนะละลายต้องคนนะแต่นานนะ
ละลายต้องคน
ตามเป็นตามทฤษฎีเลยครับเห็นไหมแค่คุณมีเกลือ มีน้ำมีแก้วฮะแลบกากาของคุณให้ความรู้เรื่องเคมีครับสมดุลเคมีครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับเหมือนที่มาดามเม็ดสอนเอาไว้ฮะ เอาตามเขาสอนดีครับ เรื่องสมดุลนี้ผมเข้าใจกระจ่างแจ้งครับถึงได้มาทำ ทดลองให้คุณดูได้ครับเห็นไหมฮะ
นี่ครับชัดเจนฮะ
แล้วน้ำตาลเอามาทำอะไรครับ
ชัดเจนฮะ
น้ำตาลเอามาทำอะไรครับน้ำตาล
เอามาให้หมาถาม
ดีครับดีครับดีดี
ดีครับผมต้องไปหาเสียงเซนเซอร์แล้วนะ
เอา
ครับ
ครับ
เห็นแล้วเห็นได้ชัดนะฮะ โอเคนะครับ และนี่นะครับก็คือบทสรุปของสมดุลเคมีในส่วนแรกนี่คือส่วนแรกแล้วนะครับเพราะเรื่องสมดุลเคมีเนี่ยนี่คือทฤษฎีเรื่องสมดุลนะ
ด็อกเตอร์ชิมน้ำตาลหน่อยครับหวานไหมครับ
น้ำตาลหวานอย่างนี้ครับ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องสมดุลครับเป็นสมดุลในรูปแบบต่างๆสมดุลไดนามิกสมดุลอะไรว่าไปเรื่อยๆครับ
อยู่น้ำครับอยู่น้ำนะครับ
ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยในสมดุลเนี่ยจะเป็นเรื่อง การรบกวนสมดุลนะฮะเพราะว่าพอสารอยู่ในภาวะสมดุลแล้วเนี่ยจะมีการรบกวนสมดุลสารไหนจะเพิ่มสารไหนจะลดไปลองดูครับ
อยู่น้ำครับอยู่น้ำ
ไปลองดูนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนอีกหลายหลายคนเนี่ยจะต้องทำเรื่องการรบกวนสมดุลครับ ส่วนผมเนี่ยขอจบในส่วนทฤษฎีภาค ทดลองนะฮะ และภาคปฏิบัติมันคือภาคเดียวกันใช่ไหมครับภาคทดลองภาคปฏิบัติ ใช่ไหมฮะภาคทดลองภาคปฏิบัติ
มันเป็นภาคเรียนป่ะฮะ
ภาคเรียนนะภาคเรียนที่หนึ่งครับ จบฮะเรื่องสมดุลเคมีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และผมเชฟหมูหมากาไก่และ
เชฟเป็ดปลากาไก่ครับชื่อเริ่มต้นกับชื่อจบมันไม่เหมือนกันเพราะผมแต่งขึ้นมาเองที่จริงแล้วผมชื่อครู
พอครับผมให้หมดคุณแค่นี้ครับ
ด็อกเตอร์อะโวคาโดและเกลูเซกครับ
เกลูเซกและอะโวคาโดครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สนับสนุนโดยครับสาฟาร์มครับเสื้อพอปูมา สาฟาร์ม